เย็น ก็ดมแล้วไม่เหรอคะ
มารับแม่หน่อยเร็ว มารับเบาหน่อย ข้างหลัง
รับเบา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 ไปดูเบาก่อนเร็ว
ถือไว้ถือไว้
ไปดูเบาไปดูเบา
ห้ามกระโดดห้ามเปียกห้ามเลีย มีกี่ตัว
มีสี่ตัว
ระวังมาช่วยกันนะ
จะถอดจะถอด
จะรำคาญอยู่วันสองวันเดี๋ยวก็ชิน คอกแรกใช่ไหม
ค่ะ
เลี้ยงครั้งแรกหรือว่าเลี้ยงมาก่อนแล้ว โอเคไม่เป็นปัญหา น่าจะรู้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแขนติดอะเปิ้ล
ไม่เคยผ่าหมอ
ไม่ไม่ไม่
น้องเพิ่งจะ เอ่อฟื้นจากผ่าตัดอะค่ะก็งดไปก่อนนะคะ ก็เช้าเช้า เช้าค่อยป้อนค่ะสักเจ็ดโมงแปดโมงค่อยเริ่มให้อาหาร ก็จิบได้นิดหน่อย
ค่ะ
ไม่กลัวนะไม่กลัวนะว้าว